สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้ง Fortuner โฉมเก่านะครับอันนี้ติดแร็คหลังคา Expedition 1 size XL รุ่นนี้ใช้ได้สำหรับ รถที่มีคานที่เป็นราวลอยแบบนี้นะครับ ก็จะมีFortuner โฉมเก่า Pajero โฉมเก่านะใช้แบบนี้ได้ อันนี้เป็นโฟมรองกันรอยนะครับ เอาไว้พันรอบราวเพื่อกันรอย จะมีตรงนี้เป็น อันนี้เป็นเทปสองหน้านะครับ เดี๋ยวเราแกะออก วัดระยะมาให้ได้ 25 เซนนะครับ แล้วก็ใช้โฟมพันรอบ แล้วก็ใช้เทปสองหน้าแปะไว้ให้มันอยู่ ให้เป็นวงรอบนี้นะครับ แล้วก็หมุน โฟมให้ลงไปอยู่ด้านหมุนรอยต่อให้ลงมาอยู่ด้านล่าง โอเค แล้วก็วัดระยะจากด้านหน้านะครับ จากด้านหน้าถึงด้านหลัง 71 เซนนะครับ แล้วก็ใช้โฟมพันอีกจุดหนึ่งเป็นของด้านหลัง นี่จุดด้านหลังนะครับ พันเหมือนกัน confirm ระยะให้ได้ 71 เซนนะครับ แล้วก็หมุนให้มันลงไปข้างล่าง โอเคนะครับ ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็ทำทั้งสองฝั่งนะครับ สองฝั่ง 4 จุดนะครับ ยกถาดวางนะครับ ให้ จุดล็อกนะครับ ตรงกับโฟมทั้ง 4 ด้านนะครับ ใส่ยูครั้งนะครับ เพื่อจะล็อก แล้วก็ใช้ น็อตนะครับร้อยรูด้านในก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ทั้งหมดทั้ง 4 จุดนะครับ ใส่ทั้ง 4 จุด หน้าหลังแล้วก็ หน้าและด้านหลังนั้นละ2จุดนะครับ ใช้ตลับเมตรนะครับ วัดระยะ จากราวแร็คมาถึงขอบของตัวแร็คนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ปรับระยะให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นล็อก น็อตดาวนะครับ จากนั้นล็อกน็อตดาวให้แน่นนะครับ ต้องประคอง ตัวน็อตตัวผู้ด้านล่างไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้หมุนตาม ล็อกให้แน่นทั้งสองจุดนะ ทำด้านหน้าทั้งซ้ายทั้งขวานะสองฝั่งให้เรียบร้อย ใช้ประแจบล็อกนะครับ ล็อกด้านล่างเอาไว้แล้วก็หมุนน็อตดาวด้านบนให้มันแน่นนะครับ วัดระยะด้านหลังนะครับ ให้เท่ากันทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา
13ได้ปะ
ถ้าไม่ได้ก็ปรับระยะนิดนึงครับจะปรับได้ระยะแล้วเราก็ล็อกน็อตนะครับ ล็อกน็อตให้แน่นเลย ใช้ประแจบล็อกล็อกด้านล่างเอาไว้นะครับ แล้วก็ปรับ น็อตดาวให้แน่น ตี แน่นให้แน่นทั้งสองจุดนะครับ ทั้งสองจุดแล้วก็ดูระยะของ U clamp นะครับ ให้ balance กันทั้งสองฝั่งทั้งด้านในและด้านนอก โอเคแล้วก็ทำให้ครบทั้ง 4 จุด ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ มาดูความสวยงาม ติดแล้วหล่อนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย ระยะใกล้ๆนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับอันนี้